สวัสดีสมาชิก Fulfill ทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาบอกถึงวิธีการเติมเงินมือถือ ผ่านหน้าจอเว็บไซต์ของ บริษัทของเรานะคะ อันดับแรก ให้ท่านสมาชิกนะคะเข้าสู่ระบบ ของสมาชิกแต่ละท่าน จนมาถึงหน้าจอของสมาชิกนะคะ เสร็จแล้ว ให้ทำการคลิก คำว่าเติมเงินมือถือนะคะ ตรงระบบ Top Up คลิกเข้าไปค่ะ จะปรากฏหน้าจอขึ้นมานะคะ แต่ละระบบนะคะก็จะมีระบบ One Two Call Happy d t a c True Move True Move H ซึ่ง One Two Call และ Happy จะได้รับส่วนลดจากการเติมเงิน 3.5% ค่ะ ส่วน True Move และ True Move H จะได้รับส่วนลดจากการเติมเงิน 5.5% สังเกตนะคะ เขาจะมีอัตราการเติมเงินนะคะ ให้ท่านสมาชิกใส่ในอัตราที่เขากำหนดเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น เราจะเติมของระบบ One Two Call ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ 10 หลักนะคะ เสร็จแล้วให้ใส่จำนวนเงินนะคะ ตรวจสอบอีกทีก็ได้นะคะ เพื่อความถูกต้อง เราทำการยืนยันค่ะ และเขาจะขึ้นหน้าจอให้เราทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะ ดูหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้ง ระบบจำนวนเงิน เสร็จแล้วให้เรามาใส่พินโค้ดนะคะ เพื่อทำการยืนยันระบบเติมเงินอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นกดยืนยันค่ะ หน้าจอก็จะบอกว่าทำรายการสำเร็จแล้วตอบตกลง ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการหรือขั้นตอนการเติมเงินนะคะ ก็ง่ายๆ ลองศึกษาดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมค่ะ Fulfill System Fulfill Your Life สิ่งที่เติมเต็มสำหรับชีวิตคุณ